ถึงบ่ไว้ให้ ถึงที่ยื้อให้แขนตำยาว
เสียมันเป็นลูกไม้ ได้มาเกาะ อ่ะ จัดเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ย้ำไทยเห็นบ่
เอาเห็นเบิดแล้ว ยกไปซูมไปเรื่อยเนาะ
เอออ่ะ
มุมนี่บ่ เอาเริ่มได้แล้ว
แดดจ้า สวัสดีค่ะ ยายรวยพาเฮง ช่อง Music Channel เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาแก้บน จ้างนางรำไม้เพิ่นซื้อนางรำไม้เพิ่น ถือก5ใบบางหันไว้บางหันเด้อพี่น้องจุดธูปจากนี่ละ
6 ใบ
เออ6ใบเด้อพี่น้องเด้อ โปรด กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อ
ครับ
ก็สิจุดให้อีกคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้มาแก้บนซะก่อนเด้อค่ะเด้อ
พิธีแก้บนครับ
วิธีแก้บนเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งวิธีแก้บนสาธุ
เริ่มเฮ้า
มาเริ่มเด้อ มาเบิ่งเลย
บางเครื่องเส้นไหวครับ นางรำสวยๆครับสีเขียวเนียวซับครับ จุดธูปท่องคาถากันครับ
จุดธูปท่องคาถาก่อน สิได้เฮงๆอีกงวดวันที่30
เรียกครบแล้วเอาออกถุงธูปมันบางงาม
เออ ให้ครบก่อน
ธูปจักดอก
9ดอกวิธีแก้บน
บอกท่านผู้ชมได้ไหม
วิธีแก้บน
ครับธูป9 ดอกครับ จุดเลยครับ
แล้วแต่ดอกบางคนก็16บางคนก็9แล้วแต่พี่น้อง แล้วแต่ไผสิถือ จุดติดเบิดไป เบิดแล้ว หันหน้าไปทางทิศเหนือก่อน ถอดเท้าก่อน
ถอดรองเท้าครับ
ถอดรองเท้าก่อน จบแล้วหวัดดีป่ะบัดนี้
เรียบร้อยแล้วบ่ หวัดดีลาท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ บัดที่นี่แล้วเด้อพี่น้องพิธี แก้บนเจ้าที่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าสิจุดธูปให้อีกอยู่ จงติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอให้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อทั่วหน้ากันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ เจ้าแม่ไปแล้ว